สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็พามาชมบอนสีสวยๆกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ ก็ ค่ะก็ฝากเบอร์โทรสวนนะคะ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ ท่านใดสนใจต้นไหนพันไหนก็จดชื่อนะคะโทรสอบถามหนูได้นะคะ สั่งซื้อก็สามารถโทรศัพท์สั่งซื้อได้นะคะ ท่านใดสะดวกเก็บเงินปลายทางก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ค่าส่งอยู่ที่ สามสิบ บาทนะคะ หนูเหมาให้ค่าส่งนี้รับกี่ต้นก็ได้นะคะ เผื่อท่านใดถูกใจหนึ่งต้นสองต้นหรือว่าหลายต้นก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ ค่าส่งหนูคิดครั้งเดียว สามสิบ นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเทวาสุวรรณนะคะ เทวาสุวรรณนี่เขาเป็นไม้ด่างนะคะ ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ด่างสวยมากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นบอนเก่านะคะ ไม่มีชื่อนะคะ เขาจะเป็นโทนออกน้ำตาลแดงนะคะ หรือว่าสีประมาณเลือดหมูนะคะ แล้วก็จะมีจุดกระจายทั่วใบเลยนะคะ เป็นเม็ดขึ้นนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ สามสิบห้า บาทค่ะ นี่นะคะ ฟอร์มสวยค่ะ นาลีบูรพานะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ นี่ อันนี้ให้ไปต้นละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ นาลีบูรพาไม้เขียวป้ายชมพูนะคะ แต่ว่าพอโตขึ้นตรงเขียวเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะกัดมาอีกนะคะ ก็คือเป็นสีชมพูอีกค่ะ ไก่นะคะ อันนี้เป็นไก่ตัวงามนะคะ ต้นละ สามสิบห้า ค่ะ ไก่ตัวงามเขากัดหน้ามาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้นละ สามสิบห้า เท่านั้นนะคะสำหรับไก่ตัวงามน่าจะออกไปทางโทนส้มๆนะคะ อันนี้เป็นชมพูทวีปนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ เก้าสิบ บาทนะคะ เป็นไม้ป้ายนะคะ ชมพูทวีปอยู่ตับพุทธประวัติค่ะ อันนี้จะเป็นองค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะคะ นี่ อันนี้เขาจะเป็นออกแดงนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ องค์หญิงเตือนตาเตือนใจให้ไปกระถางละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็จะเป็นกัดสีมาแล้วแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นพญาพันวังนะคะ ราคานี้อยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทนะคะ เจ็ดสิบ บาท พญาพันวังค่ะ หนุมานอมพระพานะคะ อมพระพาให้ไปต้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ อมพระพาจะออกสีชมพูนะคะ เดี๋ยวหนูเอาหนุมานออกศึกให้ชมนะคะ ก็จะเป็นออกโทนแดงนะคะ ภูพิงนะคะ ภูพิงก็จะเป็นบอนเก่านะคะ เป็นไม้ป้ายบอนเก่าโทนออกชมพูแบบอ่อนๆนะคะ ชมพูพาสเทล อันนี้ให้ไปต้นละ ห้าสิบ บาทค่ะ ภูพิงนะคะ นางกิรินีเทวีนะคะ อันนี้ให้ไปไซส์นี้อยู่ที่ สามสิบห้า บาทนะคะ กิรินีเทวีค่ะ ก็จะเป็นตับนางสงกรานต์นะคะ นี่อันนี้กัญญาวัชระนะคะ เขาเป็นไม้ป้ายนะคะ เดี๋ยวหนูหยิบให้ชมสำหรับกัญญาวัชระนี่จะอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยนะคะ สวยมาก นี่นะคะ เขาจะป้ายชมพูนะคะ สีสวย ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ องค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝัน อันนี้เป็นไม้ป้ายค่ะ นี่อดีต rare item นะคะ ก็จะเป็นช่วงไม้แรงๆนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ องค์หญิงทอฝัน หนุมานออกศึกนะคะนี่ค่ะ เมื่อกี้พาไปชมหนุมานอมพระพานะคะ ออกศึกเนี่ยโทนเขาจะออกไปทางแดงนะคะ แล้วก็มีเม็ดจุดๆขึ้นมานะคะ อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาท เช่นเดียวกับหนุมานอมพระพานะคะ สุดปรารถนานะคะนี่ค่ะอันนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะ กัดสีแล้วนะคะ สุดปรารถนานี่เขาค่อนข้างกัดเร็วเลยนะคะ เป็นไม้พื้นออกไปเข้มๆนะคะ แต่กัดเม็ดออกแดงนะคะ ม่านนางพิมพ์นะคะ ม่านนางพิมพ์อันนี้ไซส์แบบว่ากัดสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นโตนะคะ เพียงแต่ว่ายังอยู่ในกระถางสี่นิ้วอยู่นะคะ อันนี้หนูให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะ ม่านนางพิมพ์นะคะ ก็เริ่มกัดมาเรื่อยๆค่ะ พอโตขึ้นโตขึ้นอ่าเวลาใบใหม่ออกนะคะ เขาก็จะกัดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะนี่สังเกตได้จากใบแรกนะคะ เขายังเขียวอยู่เลยนะคะ ค่อยๆกัดมาเรื่อยๆค่ะ เทพอัสดงนะคะ เทพอัสดงนี่หน้าใบเขาจะเป็นออกเป็นประมาณเขียวอมดำๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เส้นใบดำนะคะ อันนี้หูจะชิดกันนะคะ ทรงใบสวยมากนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาท เทพอัสดงค่ะ อันนี้จะเป็นบางใหญ่นะคะ บางใหญ่ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ บางใหญ่ค่ะ สวยมากนะคะ บางใหญ่เขาจะเป็นออกสีชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นเมืองพลนะคะ เมืองพลอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เป็นใบกลมนะคะ เริ่มกัดสีมาบ้างแล้วเนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ อันนี้ใบแข็งค่ะพิกุลทองนะคะพิกุลทองกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับพิกุลทองนี่เขาจะเป็นไม้เก่านะคะ กัดลายค่ะ นี่นะคะ เริ่มกัดมาแล้วแต่กัดได้มากกว่านี้ค่ะ เวลาโตกัดเต็มนี่สวยมากจะออกแดงๆนะคะ อันนี้ไม้ด่างนะคะ เพชรสุวรรณโชตินะคะ เพชรสุวรรณโชติเม็ดแดงๆทั่วใบเลยนะคะ ใบหนาค่ะอันนี้ นี่นะคะ ใครรับต้นนี้นะคะ ด่างประมาณนี้หนูขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ เพชรสุวรรณโชติค่ะ ต้นโตแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้เทพบุตรนะคะ เป็นไม้หายากนะคะ เทพบุตร อันนี้ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เทพบุตรนะคะ ไก่ฝรั่งนะคะ สีเขาจะออกโทนส้มนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดขาวแซมปากปลายนะคะ สีสวยมาก อันนี้ภูเขาไฟฟูจินะคะ ฟูจิให้ไปอ่าเก้าสิบบาทนะคะ เป็นไม้ด่างนะคะ ภูเขาไฟฟูจิ อันนี้เป็นกำปั่นทองนะคะ เขาจะด่างประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะกำปั่นทองนะคะ สีสวยค่ะอันนี้เขาจะมีเม็ดด้วยด่างด้วยนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ เป็นชมพูอมม่วง เป็นลูกไม้ของหนูเองนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทค่ะ ลูกไม้ชมพูอมม่วงนะคะ สีสวยแล้วเวลาโตใบใหญ่นะคะ อันนี้ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ กาญจนบุรีเป็นตับจังหวัดใบกลมนะคะ ก็อันนี้ให้ไปต้นละเก้าสิบบาทค่ะ สวยมากนะคะ เขาจะเป็นใบกลมๆแล้วก็มีจุดขึ้นค่ะ ไก่มงคลนะคะ ไก่มงคล อันนี้อยู่ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไก่มงคลค่ะ หน้าเขาจะออกไปทางสีชมพูนะคะ ไก่มเหสวนนะคะ อันนี้กระถางละสี่สิบนะคะ เป็นไม้กัดสีค่ะ จะเห็นได้ว่าจุดชมพูเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพอโตขึ้นจุดจะถี่ขึ้นก็กัดเป็นออกพื้นชมพูนะคะ เหมือนช่อดอกไม้เลยนะคะสำหรับไก่มเหสวนค่ะ สี่สิบบาท อันนี้แววมยุรานะคะ แววมยุราให้ไปอยู่ที่กระถางละห้าสิบนะคะ แววมยุราค่ะ เป็นไม้เก่า เดี๋ยวพื้นจะกัดสีชมพูนะคะพญาสุรเสนนะคะ ตับรามเกียรติ์เป็นไม้ใบยาวนะคะนี่ค่ะ อันนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะ ใบเขาเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้น้ำตาลกระดูกดำนะคะ ไซส์นี้ให้ไปอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ น้ำตาลกระดูกดำค่ะ จะออกเปิดๆด้วยนะคะ ตรงน้ำตาล ไก่เมรีนะคะ ไก่เมรีกระถางละห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็จะกัดหน้ามาแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นเปาวุ้นจิ้นนะคะ เปาวุ้นจิ้น นี่ค่ะ อันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบนะคะ พื้นเขาจะเป็นสีแดงแล้วก็เริ่มมีเม็ดขาวขึ้นมาแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นสีของลูกไม้พรพระร่วงตอนเด็กนะคะ ก็จะออกพื้นน้ำตาลนะคะ ให้ไปกระถางละหกสิบค่ะ อันนี้ชบาแก้วนะคะ สีชมพูแต่เด็กค่ะ อันนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ชบาแก้ว ทองประกายแสดนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ ทองประกายแสดเขาจะเป็นก้านสีออกประมาณนี้นะคะ เพชรไพรินนะคะ เพชรไพรินสีชมพูเปิดขาวนะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะ ค่ะตัวนี้ชื่อเพชรไพรินนะคะนะคะเขาสมิงนะคะ อันนี้ก็ให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับเขาสมิงก็เขากัดสีเร็วนะคะ กัดมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ไม่มีชื่อสีสวยนะคะ สีแจ่มเผื่อท่านใดสนใจหนูขอเจ็ดสิบบาทนะคะ ลูกไม้อันนี้ทรงใบเขาก็จะคล้ายๆดารานพรัตน์เหมือนกันนะคะ แต่ไม่มีชื่อนะคะ เป็นลูกไม้ อันนี้ขอเจ็ดสิบบาท ขอเป็นรหัสแล้วกันเดี๋ยวลืมนะคะ ตัว วาย แล้วกันนะคะ อันนี้กำลังโตนะคะ เขาเป็นไม้เหลืองอาจจะโตช้านิดนึง อันนี้คือสองฝั่งชีนะคะสองฝั่งชี เป็นไม้เหลืองหายากนะคะ อันนี้ให้ไปกระถางละสองร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ ทรงเขาจะเป็นเตี้ยๆหน่อยนะคะ อันนี้ทองอุไรนะคะ ทองอุไรต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ เป็นไม้เก่านะคะ ทรงอุไรจะออกทรงใบเรียวยาวหน่อยนะคะ ค่ะนี่รัตนมณีนะคะ ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เจอหลงอยู่หนึ่งต้น พร้อมมีหน่อด้วยนะคะต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รัตนมณีค่ะ เขาไม้แก้วนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เขาไม้แก้วค่ะ ไก่แก้วมาลายทองนะคะ อันนี้กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะเป็นเริ่มกัดสีมาบ้างแบบนี้นะคะ กัดสวยค่ะ นี่นะคะไก่แก้วมาลายทองอันนี้จะเป็นคริสต์มาสอีฟนะคะคริสต์มาสอีฟต้นละหนึ่งร้อยบาทจะเป็นโทนออกชมพูนะคะหัวใบอาจจะมีเปิดนิดหน่อยได้บางใบนะคะนี่ค่ะ อันนี้ไม้กาบนะคะสวยมากแดงนะคะอันนี้ถ้าหนูจำไม่ผิดเขามีชื่อด้วยนะคะแต่วันนี้หนูขอขายแบบไม่มีชื่อละกันเพราะว่าลืมนะคะ ขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะมีต้นเดียวค่ะกาบแดงนี่ค่ะอันนี้จะเป็นอ่าอ่านึกออกแล้วนะคะสำเภาเงินนะคะสำเภาเงินอันนี้ให้ไปอยู่ที่กระถางละแปดสิบบาทนะคะสำเภาเงินเขาจะเป็นไม้ที่กระดูกใบชัดนะคะเส้นใบชัดเนี่ยค่ะการหาชาลีตอนเด็กๆเขาก็จะมีความอมส้มมาด้วยนะคะเป็นเขียวๆเปิดๆมาด้วยค่ะก็เดี๋ยวจะกัดสีได้อีกนะคะอย่างต้นแม่ที่หนูให้ชมนะคะอันนี้ให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะกันหาชาลีค่ะอันนี้จะเป็นขุมทองนะคะขุมทองยังมีจำนวนแบ่งนะคะจะเป็นเม็ดแดงชัดเจนเลยแบบนี้นะคะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะขุมทอง ขุนศรีโคชคงนะคะอันนี้ให้ไปต้นละสามสิบห้าบาทนะคะขุนศรีโคชคงเวลาโตเขาจะกัดออกแดงนะคะเป็นไม้ตระกูลเดียวกับฮกหลงนะคะแต่เขาจะกัดสีคนละแบบกันเนี่ยค่ะอย่างนี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะเป็นไม้โทนเข้มค่ะยิ่งโตเขาจะมีความดำมากขึ้นนะคะเป็นน้ำตาลโทนเข้มสุดเลยนะคะให้ไปเจ็ดสิบบาทชื่อตะวันชิงภพค่ะ อันนี้แก้วโกเมนนะคะกระถางละเจ็ดสิบค่ะก็จะเป็นไม้โทนแดงบอนเก่านะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นบวรรัตนโกสินทร์นะคะเป็นไม้ใบยาวพื้นขาวเม็ดแดงนะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะบวรรัตนโกสินทร์ นี่ค่ะให้ดูกลุ่มนี้นะคะสวยมากอันนี้คือกลุ่มของม่วงมหาการนะคะม่วงมหาการจะอยู่ที่ต้นละเก้าสิบบาทนะคะเดี๋ยวหนูหยิบให้ชมค่ะสีแจ่มทุกต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะม่วงมหาการนะคะอันนี้ให้ไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะสวยมากนะคะเม็ดเขาแจ่มนะคะพื้นใบก็แจ่ม นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกวนอิมนะคะกวนอิมก็จะเป็นอ่าข้างในขาวขอบเขียวนะคะอันนี้ต้นละสี่สิบนะคะสำหรับกวนอิมนางสวาหะนะคะนางสวาหะนี่อันนี้เป็นไม้กัดสีนะคะเนี่ยค่ะกัดออกม่วงอมชมพูนะคะ ให้ไปกระถางละหกสิบค่ะหน้าใบเขาจะหันออกด้านข้างหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นพวงซับนะคะพวงซับ ออกโทนประมาณส้มๆเหลือบๆหน่อยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะพวงซับโตใบใหญ่นะคะชื่อเพาะด้วย นี่ค่ะ ไก่แดงนะคะอันนี้ให้ไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับไก่แดงค่ะก็จะเริ่มกัดเม็ดกัดสีมาบ้างแล้วนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือหยาดฝนนะคะเวลากัดเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะยิ่งโตใบก็จะยิ่งยาวนะคะตามอายุของเขาแก่ตัวยิ่งยาวค่ะหมอยอดเดชนะคะอันนี้กระถางละแปดสิบบาทนะคะหมอยอดเดชเป็นไม้ใบแข็งนะคะโทนจะออกไปทางชมพู ขุนศรีโคชคงนะคะอันนี้ให้ไปต้นละสามสิบห้าบาทนะคะขุนศรีโคชคงเวลาโตเขาจะกัดออกแดงนะคะเป็นไม้ตระกูลเดียวกับฮกหลงนะคะแต่เขาจะกัดสีคนละแบบกันสาวรับแลนะคะสาวรับแลอันนี้ต้นละหกสิบนะคะเป็นไม้ฟอร์มใบดกนี่ค่ะ พลอยชมพูนะคะพลอยชมพูอันนี้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสำหรับพลอยชมพูนี่ค่ะอันนี้ยังมีจำนวนนะคะเม็ดเขาจะกระจายทั่วใบเลยโตใบใหญ่ค่ะอันนี้รามสูรนะคะเขาก็จะเริ่มกัดสีมาบ้างแล้วแบบนี้นะคะเริ่มมีแต้มจุดมาแล้วนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่กระถางละแปดสิบบาทนะคะรามสูรอันนี้ก็จะเป็นเรียกทรัพย์นะคะใบกลมนะคะเรียกทรัพย์ก็ให้ไปอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะเป็นใบกลมแล้วก็ออกโทนเข้มๆนะคะเทราปตีนะคะอันนี้จะเปิดด่างด้วยนะคะเทราปตีให้ไปกระถางละเก้าสิบบาทค่ะเนี่ยค่ะอันนี้แวะพามาชมต้นแม่เขานะคะเขาจะเป็นออกกลมชมพูแบบนี้ค่ะเป็นชมพูละเลื่อนนะคะจะไม่ได้ชมพูแป๊ดแต่ว่าเป็นออกพื้นขาวมาตอนเด็กๆนะคะอันนี้คือบัวหิมะค่ะอันนี้จะเป็นบัวหิมะนะคะบัวหิมะต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับบัวหิมะนี่ใบจะเป็นทรงกลมนะคะเป็นใบแนวออกกลมๆแบบว่าโตขึ้นก็จะมีแบบชมพูเปิดนิดหน่อยนะคะอันนี้เป็นประชานะคะประชาอันนี้ให้ไปอยู่ที่กระถางละเก้าสิบบาทนะคะประชาเป็นไม้เก่าพื้นชมพูนะคะกระดูกขาวค่ะกำแพงแสนนะคะกระถางละสามสิบห้าบาทนะคะสำหรับกำแพงแสนนี่เขาจะเป็นไม้ออกเปิดๆนะคะนี่ค่ะ ต้นละสามสิบห้านะคะอันนี้พอมีจำนวนอยู่นะคะอันนี้จะเป็นด่างเกยชัยนะคะด่างเกยชัยออกแนวเปิดๆนะคะนี่ค่ะก็ท่านใดสนใจนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะด่างเกยชัยนะคะ เลิศมงคลนะคะกระถางละแปดสิบบาทนะคะเลิศมงคลค่ะนี่นะคะไซส์นี้สายพระเนตรนะคะก็จะเห็นได้ว่าเขาจะเริ่มกัดมานิดหน่อยนะคะสำหรับไซส์นี้สายพระเนตรจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับสายพระเนตรก็จะกัดแดงค่ะ อันนี้เท้าหิรันพนาศูนย์นะคะจะเป็นไม้ป้ายแดงนะคะเป็นบอนเก่าอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะสวยมากอันนี้จะเป็นมนชาละวันนะคะมนชาละวันไซส์นี้จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่ค่ะมนชาละวันนะคะคนละแบบกับชาละวันนะคะนี่เมืองนครชุมนะคะอันนี้ต้นละหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะเป็นไม้ป้ายนะคะ นี่ค่ะป้ายเข้มๆเลยนะคะแล้วก็จะมีจุดแดงๆขึ้นด้วยนะคะนพเก้านะคะนพเก้าไม้ป้ายนะคะอันนี้ให้ไปกระถางละแปดสิบบาทนะคะป้ายมาแล้วค่ะ นาคราชนะคะ นาคราช อันนี้ต้นละเจ็ดสิบนะคะสำหรับนาคราชใบแดงๆนะคะ อันนี้เป็นไก่แผงนะคะ หน้าเขาจะกัดออกเม็ดชมพูชมพูแบบนี้นะคะ นี่เผื่อท่านใดสนใจเอาไปอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ขอเรียกเขาว่าไก่แผงแล้วกันนะคะ หลวงปู่อ่ำนะคะ หลวงปู่อ่ำอันนี้ให้ไปกระถางละหกสิบนะคะ หลวงปู่อ่ำจะเป็นไม้กัดลายนะคะ ออกชมพูแดงขาวนะคะ อุ้ยชมพูขาวเขียวนะคะ ขออภัยชมพูขาวเขียวเนี่ยค่ะ ให้ไปต้นละหกสิบค่ะอำนาจนะคะอำนาจ อันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นรูปทรงใบแปลกนะคะ หรือทรงใบหลังเต่านั่นเองนะคะก็อำนาจให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ ดารานพรัตน์นะคะ อันนี้กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นหน้า original หรือหน้าเขาเรียกหน้าต้นฉบับนะคะสำหรับดารานพรัตน์หน้านี้นะคะ สวยมาก อันนี้จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ เพชรเจ็ดสีให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพชรเจ็ดสีแบบด่างนะคะ ก็อันนี้ยังกัดไม่เต็มนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีจุดแดงๆขึ้นมาอีกนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นเพชรเจ็ดสี อันนี้ขอห้าสิบบาทนะคะตัวนี้ นี่ค่ะเขาก็เปิดด่างมาบ้างนะคะ แล้วก็เม็ดเริ่มขึ้นแล้วค่ะอันนี้ให้ดูมุมสูงก่อนนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ผสมพรพะร่วง เวลาโตนะคะ สีเขาจะออกเพิงๆนะคะ แต่ละใบก็จะเปิดเพิงไม่เหมือนกันนะคะ แต่โทนโดยรวมจะเป็นออกน้ำตาลนะคะ อันนี้ลูกไม้ผสมพรพะร่วงสี่นิ้วก็จะมีแบ่งอยู่เหมือนกันนะคะ อยู่ที่หกสิบบาทนะคะ เผื่อท่านใดสนใจนะคะ นี่ค่ะลายเวลาโตนะคะ สังเกตได้ว่าตอนเด็กๆกับพื้นเขาจะเป็นออกน้ำตาลมาเฉยๆนะคะ อันนี้จะเป็นเพชรคุ้มนะคะ เพชรคุ้มกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปีกหงต้นคู่นะคะ เผื่อท่านใดสนใจนะคะ ใบเขาก็จะดกๆนะคะ เป็นต้นคู่กันชิดกันเลยนะคะ อันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ปีกหงต้นคู่ค่ะ เทพธิดานะคะ อันนี้เป็นไซส์สี่นิ้วกัดสีเรียบร้อยนะคะ แต่กัดได้อีกค่ะ อันนี้ชมพูมาแล้วนะคะ เทพธิดาให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะ ก็จะเป็นไม้ที่กัดสีชมพูค่ะ ทั้งใบเลยก้านก็ออกสีแบบแดงๆด้วยนะคะ อันนี้โชคล่ำซำนะคะ สวยมากด่างมาแล้วนะคะ อันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ โชคล่ำซำนะคะ มงคลทรัพย์นะคะ มงคลทรัพย์ อันนี้ให้ไปกระถางละห้าสิบบาทนะคะ มงคลทรัพย์ค่ะ พรสวงนะคะ พรสวง อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละหนึ่งร้อยนะคะสำหรับพรสวง เป็นไม้กาบค่ะ สีเปิดนะคะเสน่ห์ดารานะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ อ่าขออยู่ที่หกสิบบาทนะคะ เสน่ห์ดาราจุดแดงนี่ทั่วใบเลยนะคะ ยิ่งโตก็จะยิ่งใบผิวมาอีกนะคะ วาสุกีนะคะ เป็นตับเรือพระที่นั่งสีชมพูค่ะ ให้ไปต้นละ เก้าสิบ นะคะ วาสุกีค่ะ อันนี้สวยมากนะคะ เป็นกาบที่สีสดนะคะ ออกไปทางชมพูเข้มนะคะ มีแข้งด้วยนะคะ เผื่อท่านใดสนใจต้นนี้ขออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สวยมากแล้วใบดกนะคะ ฟอร์มสวย นี่ค่ะ เป็นลูกไม้กาบนะคะ เป็นชมพูเข้มค่ะ อันนี้ไตรภพนะคะ ไตรภพให้ไป หกสิบ บาทนะคะ ไตรภพค่ะ